ป่าดิบดงดำ ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 5 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล รวมกันกลับเข้ามารวมกันเร็ว พรานเกลี้ยงตะเบงเสียงเรียกพรานคนอื่นๆให้มารวมอยู่ในระยะสายตาเสียงโห่หึ่มกระหึ่มป่าไกลเข้ามาด้วยความมุ่งร้าย ดร.ก้องภพย่อมตกอยู่ในสภาวะโทสะจริตครอบงำอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อความลับถูกเปิดเผยและตัวเองยังเลินเล่อทิ้งของสำคัญอัญมณีซึ่งใช้เป็นแห่งกักเก็บวิญญาณของตัวเองไว้ในมือของศัตรูอีกฉะนั้นสิ่งที่จะถาโถมเข้ามาคงไร้วี่แววมิตรภาพแต่เก่าก่อนอย่างแน่นอน นี่มันอะไรกันช่วยอธิบายให้เข้าใจมากกว่านี้หน่อยได้ไหม ก็อย่างที่แพรบอกไปนั่นแหละค่ะคุณลุงตอนนี้ด็อกเตอร์ก้องภพของลุงเป็นพวกเดียวกับมัน ไม่สิเป็นพวกเดียวกับมันตั้งแต่แรกแล้วและตอนนี้กำลังยกกำลังมาที่นี่เพื่อฆ่าเรา จังหวะเดียวกันนั้นแพรพันธ์คุณหมอสาวกระตุกสมิธแอนด์เวลสัน M15 4 วาดวงแขนเรียวตั้งตรงระดับสายตาเล็งไปยังความมืดด้านขวามือ แรกทีเดียวไม่มีใครเลยจะเข้าใจว่าเจ้าหล่อนเล็งไปยังสิ่งใด เมื่อเสียงโห่หึ่มคลืนคลืนแววอยู่อีกทางเรียกว่าตรงกันข้ามด้วยซ้ำ ต่อเมื่อพุ่มไม้และความมืดถูกแหกแหวกออกโดยชายคนหนึ่งซึ่งชัดเจนว่าไม่ใช่มนุษย์อาการวิ่งตาเหลือกกางแขนกางขาปากอ้ากว้างร้องอักอักเข้ามานั้นมันชัดเจนจนไม่ต้องมีสิ่งใดมาการันตีผีดิบ M15 4 ในมือคุณหมอสาวคำรามลั่นศีรษะของผีดิบตัวนั้นสะบัดหงาย เป็นคนทั่วไปคงตายด้วยสองสาเหตุไม่สมองถูกทำลายก็คอหักเพราะพับหงายอย่างแรงปานนั้นทว่ามันเป็นผีดิบมันจึงไม่ตายอีกทั้งกระสุนปืนของสาวเจ้ายังเป็นเพียงกระสุนปืนธรรมดามันจึงไม่สะทกสะท้านเห็นแบบนั้นแทนที่คุณหมอสาวของเราจะตื่นตระหนกแต่ไม่เลยหล่อนปรีเข้าไปฉวยลูกซองจากหนึ่งในพรานของพรานเกลี้ยงยกขึ้นประทับเลงด้วยอาการทะมัดทะแมงครั้นแล้วเหนี่ยวไกชนิดไม่รอพ่อ สาวกระโจมแล้วยิงอีก แล้วก็สาวอีก สามปลอกซ้อนที่หล่อนยิงใส่ผีดิบตนแรกและความมืดด้านหลังของมันหมอแพรพันเพียงแค่ตัวกระตุกรั้งถอยไหลสั่นเท่านั้นเจ้าของปืนถึงกับตาเหลือกกระสุนทุกปลอกเขาดัดแปลงใหม่ทั้งขนาดของดินปืนแล้วไหนจะผนวกกำมะถันเข้าไปอีกนั่นยิ่งทำให้แรงระเบิดรวมถึงแรงถีบที่กระทำกับตัวปืนที่จะส่งไปยังผู้ถือแรงขึ้นอีกเป็นเท่าตัวขนาดตัวเจ้าของปืนเองยิงเปรี้ยงแรกแล้วยังต้องยังคิดก่อนจะสาวกระโจมและเหนี่ยวไก ทว่าแพรพันคุณหมอสาวกลับทำมันอย่างไม่ลังเลรั้งรอ สามนัดซ้อนนั้นไม่มีปฏิกิริยาที่บอกว่าจะหล่อนปวดหนึบแต่อย่างใดยังมีหน้าหันมาบอกเสียงเฉียบขาดว่าปืนกระบอกนี้หล่อนขอครอบครองเป็นการชั่วคราวจะได้ไหม ถ้าได้ขอกระสุนสำรองด้วย นั่นแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งกายและใจที่มีอยู่ในเรือนร่างผอมบางรามงหง และอีกอย่างที่ทำให้ใครก็ตามเล่นเอาทึ่งคือสองนัดหลังที่หล่อนสาดเข้าหาความมืดด้านหลังผีดิบตัวแรกที่แตกกระจายยังเกิดการลุกไหม้สว่างวูบชั่วเสี้ยวแล้วดับหายไป เพียงชั่วเสี้ยวนั้นทุกคนแลเห็นชัดเจนว่ายังมีผีดิบอีกเป็นฝูงออกกันอยู่ตรงนั้น แบ่งคนยิงตรงนั้นก่อนเลยเร็ว พรานกอยตะเบงร้องเสียงสั่งมันเป็นวินาทีเดียวกันกับที่ผีดิบสองสามตนพุ่งพรวดออกมาจากจุดนั้นและหนึ่งในนั้นกระโจนพรวดข้ามศีรษะหลายคนเข้าสู่ใจกลางซึ่งก็คือจุดที่แพรพันและนายจักรภพอยู่เป้าหมายของมันชัดเจนมันหมายใจจะจัดการคุณหมอสาวซึ่งถือมณีซึ่งเป็นสิ่งแทนหัวใจของด็อกเตอร์ก้องภพ ก่อนถึงตัวกันเพียงเสี้ยววิ พรานเกลี้ยงซึ่งจับตาดูทุกเหตุการณ์โดยรอบด้วยดวงตาคู่เดียวได้อย่างน่าอัศจรรย์ชิงระเบิดมันสมองเสียก่อน ร่างไร้หัวหล่นตูบลงห่างจากหมอแพรพันเฉียงไปทางซ้ายราวเมตรเศษ การช่วยเหลือกันครั้งนี้ยิ่งสร้างแรงกระเพื่อมในใจให้คุณหมอสาวผูกสมัครรักใคร่ในตัวของพรานหนุ่มเพิ่มขึ้นไปอีก และอีกอย่างที่เจ้าหล่อนคิดได้ผีดิบพวกนี้ทำตามคำสั่งของด็อกเตอร์ก้องภพ และด็อกเตอร์ก้องภพซึ่งเวลานี้เป็นผีดิบก็คงสั่งให้พวกมันมาเพื่อเอามณีอันเป็นดวงใจคืน อยากโง่ทิ้งของสำคัญไว้ห่างจากตัวเองจะโทษใครได้ยะ หมอแพรพันคิดที่สุดกองทัพผีดิบและผีดูดเลือดก็บุกมาล้อมทั้งคณะไว้จนได้ เป็นอย่างที่คาดเอาไว้หัวหน้ากองทัพครั้งนี้ไม่ใช่ใคร ด็อกเตอร์ก้องภพนั่นเองสีหน้าแววตาบอกชัดว่ากำลังโกรธจัด ทว่าในห้วงนั้นพรานเกลี้ยงกลับสังเกตเห็นอย่างอื่นร่วมด้วย มันเป็นแววตาที่ให้ความรู้สึกราวกับอีกฝ่ายกำลังบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ว่าแต่แผนนั้นมันแผนแบบไหนกันเล่า ครั้นแล้วอยู่ไม่อยู่ความทรงจำที่เลือนหายไปแล้วพักใหญ่กลับหวนคืนมาอีกครั้ง คำพูดของพรานช้างที่เคยเปรยเอาไว้ลอยๆมณีซึ่งก็คือดวงวิญญาณของเหล่าคนโลกไม่มีทางจะเอาออกมาจากดงศิวโลกได้ต่อให้เป็นใครคนนอกหรือปีศาจที่อยู่ด้านในก็ตามแต่สิ่งที่สามารถเอาออกมาได้คือของมีค่าซึ่งเป็นตัวล่อใครก็ตามที่ถือมันอยู่ดวงวิญญาณถูกดูดเข้าไปในของมีค่าใดๆก็ตามสุดท้ายก็กลายเป็นผีดิบ ชิบหายหรือว่า หมอทิ้งมณีนั่นไปซะมันไม่ใช่ของด็อกเตอร์ก้องภพแต่มันเอาไว้ดูดวิญญาณใครก็ตามที่ถือมันอยู่ ทันทีที่ได้ยินหมอแพรพันธ์เร่งล้วงเอาของที่คิดว่าเป็นหัวใจหลักที่ด็อกเตอร์ก้องภพต้องการหมายจะปาทิ้งทว่าทันทีที่มือสัมผัสมันกลับดูดติดหนึบไม่สามารถสลัดทิ้งได้ยิ่งเมื่อต้องแสงจันทร์แสงมันยิ่งเปล่งประกายสว่างแรงขึ้นและค่อยๆซับเอาพลังชีวิตของหมอเพพันออกจากร่างอย่างรวดเร็วจนตั้งตัวไม่ติด เรี่ยวแรงหดหายทอดกายลงสลบสลายอยู่ตรงนั้นเอง ยายแพรเป็นอะไรไป นายก้องภพร้องเสียงตื่นพุ่งเข้าช้อนร่างคุณหมอสาวเอาไว้ได้ทันก่อนศีรษะจะกระแทกพื้นด้วยว่าเจ้าตัวไม่อยู่ในสถานะที่จะควบคุมตนเองได้ ด็อกเตอร์ก้องภพซึ่งเวลานี้ผิวหนังซีดเผือดแสยะยิ้มเหี้ยม นี่เองสิ่งที่มันต้องการวางของที่คิดว่าสำคัญกับตนเองรอเอาไว้ปล่อยให้ทุกคนหลงทางสุดท้ายก็กระชากเอาวิญญาณใครก็ตามที่ถือมันไว้เพียงแต่โชคร้ายไปตกอยู่กับแพรพันเท่านั้นเอง สิ่งต่อมาคือต้องหาทางแก้ซึ่งพรานช้างไม่ได้บอกเอาไว้และต้นตอของการเดินทางข้ามไปฝั่งพม่าก่อนหน้านี้ คือหาวิธีล้างคำสาปที่ว่านั่นเอง ระวังกันไว้ด้วยอย่าให้คุณหมอออกห่างหรือหลุดไปอยู่กับพวกมัน มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงก็คุณหนูแพรนอนนิ่งออกอย่างเฮ้ยจับไว้ ยังไม่ทันขาดคำของพรานกอยหมอแพรพันทะลึ่งตัวลุกขึ้นในลักษณะเดียวกันกับผีดิบ 3-4 ตนที่หล่อนเพิ่งระเบิดกระสุนใส่ ผิวขาวซีดตาเหลือกไร้อนุสติหันหน้าเข้าหาใครก็ตามที่มุ่งหมายเอาคนผู้นั้นเป็นศัตรูและผู้ที่อยู่ใกล้สุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นายจักรภพลุงผู้เป็นที่รักนั่นเองคุณหมอสาวโผล่เข้ากอดรัดร่างอาปากหมายจะงับก้านคอให้ได้ดีว่าจังหวะนั้นพรางกอยพุ่งเข้ากระชากคอนายจ้างหมอสาวเสียเต็มแรงจนหงายหลังนั่นเองเป้าหมายในการฝังเขี้ยวจึงเปลี่ยนเป็นพรานเฒ่าแทน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นภายในแคมป์พักจนเต็นท์แทบพังยังไม่พอรอบนอกเหล่าพรานของพรานเกลี้ยงก็คลำเคร่งกับการสาดกระสุนใส่ทั้งผีดูดเลือดบนฟ้าและผีดิบที่ดาหน้าตามพื้นเรียกว่ากลิ่นดินปืนคละคลุ้งฟุ้งกระจายจนแสบจมูกเสียงคำรามของปืนหรือก็สนั่นลั่นไปหมด ร่างที่มอดไหม้ของปีศาจร้ายซึ่งกลายเป็นขี้เถ้าลอยคว้างปิดบังจากฟากฟ้าจนแสงจันทร์หมดลงถึงอย่างนั้นด็อกเตอร์ก้องภพกลับไม่ขยับเท้าก้าวออกจากที่เดิมเลยแม้แต่น้อยยังคงยืนทื่อมะลื่อปานแม่ทัพมองเหล่าทหารเดนตายโห่ร้องควงหอกควงทวนพุ่งชนกับศัตรูตามคำสั่งตน ใครจะสังเกตหรือไม่อาจรู้แต่พรานเกลี้ยงดูอยู่ตลอดและพยายามอ้อมฝ่าวงล้อมอ้อมตะล่อมเพื่อเข้าใกล้ด็อกเตอร์ก้องภพให้ได้ แต่มันยากเสียเหลือเกินโดยว่าฝูงผีดิบคอยตวัดคว้าแขนคว้าขาอย่างเอาเป็นเอาตายผีดูดเลือดหรือก็โฉบฉวัดเฉวียงอยู่เหนือศีรษะจ้องจะกระชากพรานเกลี้ยงให้ลอยคว้างขึ้นไปเป็นเหยื่อของพวกมันยังกลางอากาศให้ได้ ทว่าพรานเกลี้ยงเข้าถึงตัวด็อกเตอร์ก้องภพยากเช่นไรเหล่าปีศาจร้ายก็ไม่สามารถเอาตัวเขาไปได้ง่ายๆเช่นกัน ระยะมันสั้นเกินกว่าจะใช้ปืนพรานเกลี้ยงก็เหวี่ยงคมมีดในมือใส่พวกมันแทน กระสุนปืนถูกดัดแปลงเพิ่มเชื้อทำลายล้างปีศาจร้ายเข้าไป มีดของพรานเกลี้ยงหรือพรานในกลุ่มคนอื่นๆก็ล้วนแล้วแต่หล่อและตีขึ้นโดยมีมวลสาระสำคัญในการล้างอาถรรพ์อยู่ทั้งสิ้น ฉะนั้นเพียงคมเฉือนลงไปเพียงนิดฤทธานุภาพของความเข้มขลังโดยไม่จำเป็นต้องปลุกเสกก็ชำแรกแทรกผานเผาเนื้อหนังของพวกมันจนกลายเป็นจุนมหาจุน แม้คณะของพรานเกลี้ยงผนวกกับพรานกลอยรวมถึงมีอดิศรอีกคนจะเก่งกาจมากแค่ไหนแต่การที่ต้องห้ำหั่นกับปีศาจนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายพวกมันไม่มีทีท่าว่าเรียวแรงจะพร่องลงเลยแม้จนนิดเดียว หนึ่งตัวสองตัวถูกยิงตัวแตกแหกกระจายอีก3 4 5ก็เข้าเสริมทัพทันทีไม่ยอมให้เกิดช่องว่างอย่างเด็ดขาดจำนวนของพวกมันมีมากมายขนาดไหนกันหนอถึงได้เติมเข้ามาเรื่อยๆไม่มีหยุดไม่มีหย่อนแบบนี้ ฝ่ายหมอสาวแพรพันหรือก็คำรามดั่งไม่ใช่มนุษย์ และพยายามจะแหกด่านเข้าไปรวมกับผีดิบผีดูดเลือดให้ได้ใครจะจับเอาไว้ก็แทบไม่อยู่หากไม่ใช่เพราะกองไฟใหญ่ที่ก่อเอาไว้ตามจุดนั้นจุดนี้ซึ่งเป็นชัยภูมิที่เหมาะสำหรับการเข้าออกแล้วไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เหล่าปีศาจจะบุกเข้ามาหรือเหยื่ออันโอชะหมอแพรพันจะหนีออกไป ลุงกอยฉันว่ามันแปลกแล้วนะแบบนี้ แปลกอะไรของเองอีกวะ พรางกอยคำรามถามเสียงกร้าวมือหรือก็ยิงเหล่าปีศาจตรงหน้าจนไหลชาไร้ความรู้สึก การที่ศัตรูไม่ใช่สัตว์แต่เป็นอมนุษย์นี่ยังไม่แปลกอีกหรือ พวกมันต้องการตัวคุณหมอแน่ๆลองคิดดูดีๆทำไมมันดีนั่นถึงไม่ทำอันตรายใครเลยทำไมต้องเป็นคุณหมอที่ถูกดูดวิญญาณและเปลี่ยนเป็นผีดิบทั้งที่ก่อนหน้านี้นายอดิศรก็เคยสัมผัสมัน มีอยู่อย่างเดียวที่ฉันคิดได้มันจะคุณหมอ จังหวะนั้นเพียงเสี้ยววินาทีที่พรานเกลี้ยงละสายตาดอกเตอร์กงภพโผล่ข้ามอากาศแหวกม่านผีดิบเข้ามาหาจากนั้นก็ตบเปี้ยงเข้าใส่จนเจ้าตัวกลิ้งหลุนๆกระเด็นไปหลายเมตร แวบหนึ่งนั้นพรานเกลี้ยงเห็นสีหน้าของด็อกเตอร์ก้องภพโกรธเกรี้ยวอย่างถึงขนาดนี่ก็มากพอแล้วสำหรับเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าที่เขาคิดนั้นถูกไม่มากก็น้อย พวกมึงอยากเข้ามายุ่งเรื่องไม่เป็นเรื่องจะดีกว่า กูจะพาตัวราชินีของเรากลับไปยังที่อยู่อันเหมาะสม ถอยไป พร้อมเสียงคำรามขู่ตะคอกดอกเตอร์กงภพทำเพียงสะบัดมือเท่านั้น มวลอากาศพลันตลบม้วนเป็นก้อนดังเกลียวคลื่นกระแทกใส่ทุกชีวิตให้กระเด็นกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง จากนั้นหมอแพรพันธ์หลังเป็นอิสระจากการก่อกลุ่มเจ้าหล่อนก็เยื้องย่างผ่านเหล่าคนรู้จักและผู้คุ้มกันตรงไปหาด็อกเตอร์กงภพด้วยใบหน้าเรียบเฉยทว่าอีกฝ่ายกลับแสยะยิ้มทรุดตัวลงนั่งชันเข่าข้างหนึ่งแสดงออกอย่างชัดเจนว่าทำความเคารพ ฝ่าบาทกระหม่อมยินดีอย่างยิ่งที่ได้พบพระองค์อีกครั้ง ศศิธร องค์ราชินีของข้า ด็อกเตอร์ก้องภพเอ่ยเสียงกระเส่า บ่งบอกถึงความปีติจากใจจริง อสุรา นานเหลือเกินที่ข้าไม่ได้สัมผัสถึงลมฟ้าอากาศด้วยเนื้อหนังเช่นนี้ มันนานมากแล้วที่ข้าถูกกักขังให้อยู่ในสิ่งไร้ค่านั่น หมอเพพันเอ่ยปากเสียงเรียบแบมือตนเองกำมณีเม็ดนั้นเอาไว้มันยังคงสว่างวาบและหรี่ลงตามจังหวะการเต้นของหัวใจดังเดิม คงเป็นกรรมของเจ้านั่นแหละที่ทำให้ต้องมาติดอยู่ในสิ่งแคบเล็กกระจ้อยร่อยแบบนี้แทนข้าอย่าโกรธกันเลยแม่นางน้อย เกล้ากระหม่อมสมควรแก่เวลาแล้วข้าพระองค์คิดว่าเราควรกลับกันเสียเดี๋ยวนี้ก่อนท่านผู้นั้นจะมาขัดขวางอีกเวลานี้พละกำลังของพระองค์ยังไม่ถึงขั้นที่จะต่อกรกับท่านผู้นั้นได้ สุริยาชายสามที่บังอาจกักขังข้าเอาไว้ผู้นั้น อยู่ไม่อยู่น้ำเสียงของแพรพันเกิดเปลี่ยนไปจากหวานแหววสนอหูเป็นแข็งกร้าวดุดัน เกล้ากระหม่อม เลิกใช้สับแสงเจ้าขุนมูลนายกับข้าเสียทีฟังแล้วมันทำให้ข้าหวนนึกถึงอดีตอันเจ็บปวดขยักขยงสิ้นดี พระเจ้าค่ะ ขอรับแล้วจะให้เรียกพระองค์ว่า นายหญิงเจ้านางสุดแท้แต่เจ้าต้องการเว้นก็เสียแต่องค์ราชินีพระองค์ท่านอะไรก็เท่านั้นและข้าจะไม่กลับไปเจ้าจุกอยู่ที่เดิมอีกแล้วในเมื่อข้าได้กลับมามีร่างมีเนื้ออีกครั้ง โลกนี้จะเป็นของข้าไม่ว่าที่วาราตรีข้าก็จะเป็นเจ้าผู้ครองเพียงผู้เดียว ยายแพร อดิศรพลิกตัวพยายามลุกขึ้นทว่าไม่สำเร็จการโจมตีเพียงครั้งเดียวจากด็อกเตอร์ก้องภพเล่นเอาทุกคนระเนระนาดบาดเจ็บสาหัสไปหมด แพรพันเพียงชายตาแลจากเมื่อแรกผิวของหล่อนขาวซีดตาเหลือกลานเวลานี้ทุกอย่างกลับมาเป็นดั่งมนุษย์เช่นเดิมผิวพรรณเป็นยองใยในตาดำขลับนั้นดูดุดันเจ้าเสน่ห์กว่าแต่ก่อน จะให้ทำอย่างไรกับคนพวกนี้ดีขอรับนายหญิง คำถามนั้นไม่น่าออกจากปากของเจ้าผู้ที่เป็นดั่งมือขวาของข้านะ อสุรา ข้า ทว่าจังหวะนั้นคำพูดของแพรพันธ์หรือบัดนี้ถูกราชินีแห่งราตรีกาลเมื่อยุคก่อนซึ่งมีนามว่าศศิธรครอบครองมีอันชะงักอาจเป็นด้วยการครอบครองร่างเพิ่งเกิดขึ้นจึงยังไม่สมบูรณ์มากพอหรืออย่างไรก็ไม่ทราบได้ แวบหนึ่งนั้นดวงจิตความรู้สึกนึกคิดและตัวตนของคุณหมอสาวที่พยายามแทรกแซงจะเอาร่างคืนจึงมีผลให้ราชินีแห่งราตรีถูกผลักออกไป แต่แล้วนางก็กลับเข้ามาได้เพราะจิตใจแข็งแกร่งกว่า <laughs> อสุราเจ้าก็ยังเป็นเจ้ารู้ใจข้าไปเสียหมด ทุกสิ่งอย่างที่เจ้าเลือกให้ข้าย่อมเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ถึงร่างนี้ก็เหมือนกันจิตใจของนางแข็งแกร่งนักถึงขนาดผลักข้าออกได้แม้จะเพียงวูบเดียวก็ตาม แต่ก็ยิ่งดี ยิ่งจิตใจนางแข็งแกร่งแบบนี้เมื่อใดก็ตามที่ข้าสามารถครอบครองได้ทั้งกายและใจ พลังที่ต้องใช้เวลากว่าจะเอากลับมาได้มันก็ไม่ใช่เรื่องยากและคงไม่ต้องรอนานเกินไป แล้วมันจะมีผลอะไรร้ายๆตามมาหรือไม่ขอรับนายหญิง ไม่ เจ้านางศศิธรหรือแพรพันธ์ตอบเสียงห้วนแต่ยังไม่วายเจือเขาอารมณ์ขันเล็กน้อย อย่างที่ข้าบอกไป มันมีแต่ผลดีเท่านั้นเวลานี้ข้าต้องการที่อยู่เป็นหลักแหล่งมันต้องเงียบมากพอให้ข้าทำสมาธิ เจ้ามีสถานที่ที่หมายตาไว้หรือไม่ มีขอรับเจ้านางข้ามีที่สำหรับรองรับท่านอยู่แล้วขอรับเจ้านาง หากท่านต้องการเราไปที่นั่นกันเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ขอรับ ดี อ้อ เจ้ามนุษย์หนุ่มผู้นี้จิตใจกล้าแข็งร่างกายแข็งแรงข้าชอบเอามันไปด้วยเปลี่ยนมันเป็นทหารเอกคู่มือเจ้ารับรองว่าดีไม่น้อย ขอรับนายหญิง ด็อกเตอร์ก้องภพหรือต้องเรียกใหม่ให้ถูกว่าอสุราตอบรับโดยง่ายให้สัญญาณแก่ผีดิบสมุน 3-4 ตนจัดการอุ้มร่างอ่อนปวกเปียกของอดิศรขึ้น แล้วจากนั้นทั้งคณะก็พากันยาตราจากสถานที่แห่งนั้นไปทันที ไม่นานท้องฟ้าทางฝั่งตะวันออกเริ่มมีแสงเรื่อเรืองจับให้เห็น ดวงตะวันโผล่พ้นปุยเมฆหมู่ไม้และทิวเขา ความอบอุ่นอันน่าประหลาดจับไปทั่วทั้งร่างของพรานเกลี้ยงที่นอนซบหน้ากับผืนหญ้า ยังผลให้รู้สึกตัว สิ่งแรกที่เห็นคือเท้าคู่หนึ่งสวมเกือกทองคำประดับเพชร ข้อเท้าสวมกำไลทองเช่นเดียวกัน พรานเกลี้ยงพยายามมองไล่ขึ้นไปให้ถึงใบหน้าแต่ยากเหลือเกินเพราะแสงจ้าที่สะท้อนมายังผลให้ต้องหรี่หลบตา ข้ามีเรื่องให้เจ้าช่วยเจ้าจะยอมหรือไม่หากร่างกายของเจ้าต้องเป็นของข้า เอาเลยถ้ามันจัดการทุกอย่างได้ก็เอาเลย พรานเกลี้ยงตอบเสียงแหบพร่าและทันทีนั้นทั่วทั้งร่างพลันร้อนวาบมากโดยกำลังแรงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และอีกอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามาคือความทรงจำที่ฉายว่าเป็นลำดับขั้นตอนราวกับพรานเกลี้ยงกำลังนอนดูภาพยนตร์สักเรื่อง เหตุการณ์ที่โทนสีเป็นภาพซีเปียมันชี้ชัดทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้พรานเกลี้ยงได้รับรู้ว่าแต่ก่อนมาหลังเกิดอะไรขึ้นบ้าง ใครเป็นใครและทำอะไรไว้ต่อกันร้ายกาจแค่ไหนมันสมควรแก่ความแค้นเช่นไร และต่อจากนี้พรานเกลี้ยงจะต้องทำสิ่งใดต่อ ราวเที่ยงของวันเดียวกันคณะของนายจักรภพก็ได้รับการรักษาเยียวยาโดยอิทธิฤทธิพระเวทจากผู้เรืองเดชที่สิงอยู่ในร่างกายของพรานเกลี้ยงเป็นภาชนะ เขาไม่เล่าสิ่งใดให้ใครฟังเลยจนนิดเดียวซ้ำยังแซงปิดเงียบไม่บอกเรื่องที่เกิดขึ้นใครถามก็ให้รู้เพียงแต่ว่าหมอสาวแพรพันธ์นายจ้างของพรานกอยถูกจับตัวไปโดยผีดิบด็อกเตอร์ก้องภพ ซึ่งทุกคนจะต้องไปช่วยพาตัวกลับมาหากแต่สถานที่ไม่ใช่ดงศิวโลกแต่เป็นที่อื่นแน่นอนอดิศรที่หายไปพรานเกลี้ยงก็บอกว่าเป็นฝีมือของผีดิบด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ผิดเพี้ยนไปจากความจริงเพียงแค่เขาบอกไม่หมดเท่านั้น แล้วเราจะไปตามหาพวกนั้นได้ที่ไหนกันล่ะฮึเจ้าเกลี้ยงถ้าไม่ใช่ดงศิวโลกมันจะเป็นที่ไหนได้อีก เอาเถอะนาลุงกอยเชื่อฉันมันยังมีที่อื่นอยู่อีกแต่ตอนนี้เราต้องตระเตรียมกำลังกันใหม่คัดเอาเฉพาะคนที่จะเดินทางไปด้วยกันแล้วไม่เป็นภาระเท่านั้น พรานกอยเหลือบมองพรานหนุ่มด้วยอาการฉงน คำพูดนั้นหมายความว่ายังไงคนที่ไปแล้วไม่เป็นภาระ พรานเกลี้ยงหมายถึงใครกัน ไม่ต้องฉงนสงสัยให้มากความพรานเกลี้ยงเฉลยให้ฟังหลังจากนั้นแทบจะในทันที นายจากภพนั่นลุงพาเขากลับไปพักที่บ้านศาลาก่อนบอกเขาให้คอยอยู่ที่นั่นจากนั้นลุงก็กลับมาพบฉันที่นี่หาพรานฝีมือดีที่มีใจกล้าติดมาด้วยสัก10 คนถ้าเป็นไปได้นะ อะไรนะ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละคืนนี้พักกันที่นี่อีกสักคืนฉันมั่นใจว่าจะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นอย่างน้อยก็ในเร็ววันนี้เรายังพอมีเวลาแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่หรอกนะ เพียงเท่านั้นเองที่พรานเกลี้ยงบอกให้คนอื่นๆรู้พอเข้าใจว่าที่ควรรู้ก็ต้องบอกอะไรที่ไม่ควรรู้ไม่รู้เสียยังดีกว่า หลังจากนั้นตลอดทั้งวันตราบจนดึกดื่นและรุ่งสางพรานเกลี้ยงเอาแต่นั่งจ้องกองไฟเงียบๆที่น่าแปลกและเป็นที่สังเกตของทุกคนโดยเฉพาะพรานกอยก็คือ กองไฟนั้นถูกก่อขึ้นได้โดยไม้แห้งเพียงไม่กี่อันแต่กลับลุกโชนโชติช่วงได้ไม่มีแผ่วกระทั่งเช้าตรู่ก็ยังไม่ดับ พรานเกลี้ยงบอกแก่ทุกคนว่าจะรออยู่ยังที่พักแห่งนี้จนกว่าพรานกลอยจะกลับมาพร้อมกับจำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้น พรานที่มากับเขารับหน้าที่คุ้มกันพรานกอยและคณะนายจ้างรวมถึงลูกหาบให้ไปถึงยังบ้านศาลาโดยปลอดภัย แรกทีเดียวหลายคนในคณะไม่ยอมโดยง่ายแต่ไม่อาจขัดคำสั่งพรานเกลี้ยงได้ไม่ทราบด้วยเหตุผลกลใด แต่ก่อนก็ว่าพรานเกลี้ยงเด็ดขาดและสามารถเกินกว่าอายุอยู่แล้วแต่มาเดี๋ยวนี้ เขากลับดูมีอำนาจน่าเกรงขามขึ้นเป็นกำลัง เอาละทุกคนไปกันหมดแล้วเรามาต่อกันเถอะท่านสุริยาถ้าไม่เตรียมทุกอย่างให้พร้อมต่อให้ท่านเก่งกาจสักแค่ไหน ร่างกายของฉันก็คงทำตามที่ต้องการไม่ได้ ตกลง นับเป็นบุญกรรมสัมพันธ์ที่เรามาพบกันในครั้งนี้ มาสิมาต่อกัน หลังจากพูดคุยกับตนเองถามเองตอบเองอยู่ครู่พรานเกลี้ยงก็กลับไปปฏิบัติตัวแบบเดิมอย่างที่ทำมาตลอดทั้งคืน นั่งจ้องกองไฟและเพ่งสมาธิให้เปลวลุกโชติช่วงเต้นเร่า ทั้งที่เชื้อเพลิงเหลือเพียงเท่าไม่มีเศษไม้ให้ไฟลมเลียได้สักนิดเดียวณกลางป่าลึกห่างไกลออกไปจากจุดนั้นจนเกินกว่าจะไปถึงโดยง่าย แพรพรรณในเครื่องแต่งกายใหม่ดุจเทพธิดานั่งหลับตาทำสมาธิโดยมีเหล่าผีดิบผีดูดเลือดรายล้อมอยู่อย่างสงบ รอบร่างงามระหงของสาวเจ้า เปล่งเรื่อเป็นประกายด้วยแสงสีขาวนวลดุจถูกฟอกด้วยฟอสฟอรัส ในห้วงขณะนั้นหล่อนลืมตาขึ้นเมื่อมองไปยังฟากฟ้าไม่จับจุดมองตรงไหนเป็นสำคัญ ริมฝีปากเรียวงามเพเยอขึ้นเล็กน้อยเปล่งเสียงไพเราะแต่เจือไว้ด้วยความดุดันโกรธเคือง ข้ารอเจ้าอยู่สุริยา